สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินขอเอาใจสายลุยกันหน่อยนะคะ คันนี้เป็น isuzu d-max ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง โฟร์ wheel ค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ปั๊มสายนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ดังค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power รถสวยคุ้มค่าน่าใช้งานนะคะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส มีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ขับสนุกค่ะ เหยียบพุ่งๆแรงๆนะคะ แอร์เย็นมาพร้อมเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดค่ะ สวยๆนะคะ พร้อมใช้ค่ะ ล้อแม็กซิ่งขอบ สิบแปด ยางยังดีนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ หากถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันด้วยตนเองนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ